ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมานำเสนออารยธรรมของกรีกค่ะ อารยธรรมของกรีกนะคะเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเอเธนส์ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีกในปัจจุบันนะคะ เป็นอารยธรรมที่รุ่งเรืองและมีอิทธิพลต่อโลกตะวันตกมาก ชาวกรีกเรียกตัวเองว่าเฮลลีน เป็นพวกฮินโดยูโรเปียที่สำคัญได้แก่ พวกไอโอเนียน และพวกไมซีเนียนค่ะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการเดินเรือของนครรัฐของกรีกค่ะ
อารยธรรมมิโนน พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เกิดขึ้นที่เกาะครีต ชาวครีตันมีบทบาทสำคัญในการเดินเรือและค้าขายกับดินแดนต่างๆ ต่อมาพวกไมซีนีรุกรานและยึดครองเกาะครีต ทำให้อารยธรรมมิโนนได้รับการเผยแพร่ต่อไปโดยพวกไมซีนี มีการใช้อักษรเรียกว่าลีเนียเอ การขุดสำรวจที่ตั้งของวังดอสนุส ทำให้ทราบว่าชาวครีตันมีความสามารถในเชิงสถาปัตยกรรมและวิศวะสูง
อารยธรรมไมซีนี พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ พวกไมซีนีเป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียน รับอารยธรรมมิโนนเป็นของตัวเอง อาศัยเป็นชุมชน โดยแต่ละชุมชนเป็นอิสระจากกัน และมีป้อมปราการเป็นศูนย์กลาง มีความชำนาญในการเดินเรือ และมีความสามารถด้านการรบ ขยายอิทธิพลไปทั่วดินแดนฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเข้ายึดเมืองทรอยกูแข่งในสงครามโทรจันได้สำเร็จ อารยธรรมไมซีนี มรดกทางวัฒนธรรม สิ่งที่พวกไมซีนีทิ้งไว้ให้แก่ชาวกรีกรุ่นหลังได้แก่รูปบูชาเทพซุส เฮรา และโพไซดอน การอุทิศตนให้แก่การกีฬา เมื่อพวกคอเรียนเข้ารุกราน ทำให้อารยธรรมต้องยุติลงชั่วขณะ ถือเป็นยุคมืดของอารยธรรมกรีก ในยุคมืดนี้ได้มีการประพันธ์มหากาพย์อิเลียดและโคคีซีของมหากวีวีโฮเมร์ ถือเป็นเอกสารกึ่งประวัติศาสตร์สำคัญที่ใช้ศึกษาอารยธรรมกรีกยุคเรกา
อารยธรรมเอเลนหรืออารยธรรมกรีก พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ กรีกฟื้นตัวจากยุคมืด มีการจัดตั้งนครรัฐขึ้น โดยแต่ละนครรัฐมีอิสระจากกัน นครรัฐกรีกที่สำคัญ ได้แก่ เอเธนส์ คอรินธ์ สปาร์ตา ธีบส์ และไมซีนี เอเธนส์เป็นนครรัฐที่โดดเด่น โดยเฉพาะการพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตย ในขณะที่สปาร์ตามีพัฒนาการของระบอบการปกครองแบบเผด็จการทหาร เมื่อเกิดสงครามกรีกเปอร์เซียขึ้น และกรีกเป็นฝ่ายชนะ ทำให้เอเธนส์กลายเป็นนครรัฐผู้นำของนครรัฐกรีกอื่น จนเรียกว่ายุคทองของเอเธนส์ สงครามเพโลพอนนีเซียนระหว่างเอเธนส์กับสปาร์ตานำความเสียหายมาสู่นครรัฐกรีกทั้งหมด ทำให้มาซิดอนขยายอำนาจเข้าปกครองนครรัฐกรีกได้ มรดกทางวัฒนธรรม อุดมการณ์ประชาธิปไตยของกรีกเป็นมรดกที่สำคัญที่ถ่ายทอดให้แก่โลกตะวันตก จนกรีกได้รับสมญาว่า บิดาแห่งระบบการปกครองประชาธิปไตย นอกจากนี้การเฉลิมฉลองเทพซุสที่จัดขึ้นทุกสี่ปี ก็เป็นต้นกำเนิดของกีฬาโอลิมปิกในปัจจุบัน ศิลปวัฒนธรรมกรีกได้รับการเผยแพร่ทั่วไปที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน ได้แก่ รูปแบบสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยหินอ่อน หลังคาหน้าถั่ว มีเสาเรียงราย ตกแต่งตามลักษณะหัวเสา
อารยธรรมเฮเลนหรืออารยธรรมกรีก แบบดอริก ลักษณะเรียบง่าย โคนเสาใหญ่ ต้นบนเรียบและบานออก แบบไอโอนิก หินบนหัวเสามีลักษณะม้วนร้อยลงมาสองข้าง แบบโครินเธียน นำความงามของธรรมชาติมาตกแต่งให้ความหรูหรา อารยธรรมเฮเลนหรืออารยธรรมกรีก ชาวกรีกได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้กำเนิดวิชาปรัชญาแก่โลกตะวันตก เป็นชาติแรกที่สนใจค้นคว้าแสวงหาความจริงเกี่ยวกับมนุษย์ในด้านจิตใจธรรมชาติและพฤติกรรม บุคคลสำคัญด้านปรัชญา เช่น โซเครติส เพลโต อริสโตเติล เป็นผู้วางรากฐานให้วรรณคดีตะวันตกในปัจจุบัน ละครแนวโศกนาฏกรรมและโศกนาฏกรรมของกรีก มีอิทธิพลต่อการวงละครจนทุกวันนี้ โซเครติสได้รับยกย่องว่าเป็นบรมครู เพลโตได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาสมัยใหม่ อริสโตเติลได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งศาสตร์สมัยใหม่ค่ะ
อารยธรรมเฮลเลนิสติกนะคะ พัฒนาการตามประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงพิชิตกรีก และแพร่ขยายอารยธรรมไปยังดินแดนต่างๆ ทางตะวันออกค่ะ ส่งเสริมให้ชาวกรีกอพยพไปตั้งถิ่นฐานตามเมืองต่างๆ ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างอารยธรรม คือ อารยธรรมกรีก แล้วก็อารยธรรมตะวันออกเข้าด้วยกันค่ะ มรดกทางวัฒนธรรมของอารยธรรมเฮลเลนิสติกค่ะ การผสมผสานกันระหว่างอารยธรรมตะวันออกนะคะทำให้วิชาความรู้ของกรีกนะคะ กลายเป็นรากฐานของอารยธรรมโรมันและยุโรปค่ะ ในสมัยต่อมานะคะ มีการเปิดสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและศิลปวิทยาการ ระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ